ว่ากันว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชปณิธานที่จะสละราชสมบัติเมื่อมีพระชนมายุได้หกสิบพรรษาและจะมอบพระราชอำนาจในการปกครองประเทศนี้ให้กับพระราชโอรส รัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชประสงค์ที่จะดำรงพระชนชีพอย่างเช่นชาวนาจึงมีพระบรมราชโองการให้สร้างบ้านชาวนาขึ้นเป็นบ้านชั้นเดียวทำด้วยไม้และไม้ไผ่จนต่อมาพระราชฐานแห่งนี้จึงกลายมาเป็นพระราชวังพญาไทเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง kana lab สวัสดีครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณกรมพระสวัสดิวัตนวิศิษฎ์นั้นเป็นพระราชอนุชาต่างพระราชมารดากับรัชกาลที่ห้าและยังเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยทั้งสองพระองค์นี้รวมพระมารดาเดียวกันซึ่งกรมพระสวัสดิวัตน์นั้นประทับอยู่ในพระตำหนักหลังเล็กๆไม่ไกลจากพระราชวังพญาไทมากนักและการที่กรมพระสวัสดิวัตน์พร้อมด้วยพระชายาและพระโอรสธิดาได้เสด็จไปประทับอยู่ที่บังกะโลใกล้โรงนาพญาไทอันเป็นที่บริเวณใกล้เคียงที่ประทับของสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นก็ด้วยสาเหตุเพื่อถวายความอบอุ่นไม่ว่าจะทรงพระสำราญหรือทรงพระประชวรไม่ว่าจะเสด็จทางน้ำหรือทางบกสมเด็จพระพันปีหลวงก็มักจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จกรมพระสวัสดิวัตน์ซึ่งเป็นพระอนุชาติดองค์ทรงติดตามเสด็จติดพระองค์ไปด้วยทุกแห่งหนทุกช่วงเวลาและกรมพระสวัสดิวัตน์นั้นยังรับสั่งเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วมีความรู้แตกฉานในเรื่องทั่วไปทรงเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางภาษาบาลีและยังเป็นนักพูดที่มีฝีพระโอษฐ์ที่ใครก็ตามที่ประทะคารมด้วยควรจะรู้ตัวล่วงหน้าไว้ว่าจะได้พบกับสิ่งที่คาดไม่ถึงอยู่เสมอพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งพร้อมกันด้วยมีพระปรีชาความสามารถเป็นอย่างยิ่งและกรมพระสวัสดิวัตน์นั้นทรงศึกษาที่ออกฟอร์ดด้วยทุนของพระองค์เองพระองค์ทรงเป็นนักศึกษาคนโปรดของโจเวตผู้มีชื่อเสียงทรงผ่านการอบรมทางด้านกฎหมายและเมื่อกระทรวงยุติธรรมได้ถูกก่อตั้งขึ้นในสยามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระองค์ก็ทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดีซึ่งนับเป็นตำแหน่งที่ทรงอำนาจและเสนาบดีทุกคนนั้นต่างอยากมีส่วนร่วมถ้าทำได้ซึ่งกรมพระสวัสดิวัตนวิศิษฎ์นั้นทรงได้ชื่อว่าเป็นนักบู๊และโปรดการพนันทำงานในยามวิกาลโดยตลอดถ้าสมเด็จพระพันปีหลวงพระเชษฐภคินีทรงนิยมเปลี่ยนกลางวันให้เป็นกลางคืนส่วนกรมพระสวัสดิวัตน์นั้นก็ทรงใช้พระชนชีพโดยไม่มีตารางเวลาพระองค์สามารถมีรับสั่งทรงพระอักษรและทรงพระสำราญโดยปล่อยให้เวลาผ่านไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าและถ้าไม่มีอะไร มาทำให้พระองค์สนพระทัยได้ ก็จะทรงซุกพระวรกายบรรทม คล้ายทรงรอรับไออุ่นจากกองเพลิง และพระองค์ทรงปฏิบัติพระองค์ให้เป็นที่น่ารัก หรือตรงกันข้ามก็ได้ เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปในระหว่างผู้ที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวข้องกับพระองค์ เช่น ครั้งหนึ่งเมื่อทรงงานในศาล พระสหายผู้พิพากษาคนหนึ่งนำเอกสารมาให้ลงพระนาม ในฐานะผู้พิพากษาองค์หนึ่งของคณะที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ พระองค์ทรงพระพิโรธเมื่อถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่เห็นด้วย พระองค์ทรงเหวี่ยงเอกสารลงบนพื้น ถอดฉลองพระบาท เตะออก และกระทืบด้วยส้นพระบาท พร้อมรับสั่งแล้วส่งคืนเอกสารนั้นให้แก่ผู้เข้าเฝ้าว่า เอา นั่นไง ลายเซ็นของข้า และกรมพระสวัสดิวัตนวิศิษฎ์มีพระชายาสององค์ ซึ่งทั้งสองพระองค์เป็นพี่น้องกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข คล้ายเป็นเพื่อนภายใต้หลังคาเดียวกัน คือท่านหญิงอาภา พระชายาองค์น้อง ซึ่งเป็นพระราชมารดาของพระนางเจ้ารำไพพรรณี สมเด็จพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และท่านหญิงอาภานี้ยังเป็นสตรีที่ทรงสิริโฉมงดงาม ความที่มีพระเสน่ห์มากล้น จึงมักได้ตามเสด็จกรมพระสวัสดิวัตน์ไปปฏิบัติภารกิจในพระราชสำนัก และติดต่อเกี่ยวข้องกับชุมชนชาวยุโรป ส่วนท่านหญิงชวีวิไล ซึ่งเป็นพระชายาองค์พี่ โดยมากมักอยู่กับบ้าน ระหว่างที่ท่านหญิงชวีวิไลหยุดทำงานบ้าน จะทรงสูบกล้อง ในวันหนึ่ง ท่านหญิงได้รับสั่งว่าในบ้านหลังนี้บางทีก็ต้องการความสงบเหมือนกัน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัตนวิศิษฎ์เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่หกสิบ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ประสูติแต่สมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา เจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด เมื่อแรกประสูติมีพระอิสริยยศที่พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสพล โดยรัชกาลที่สี่ได้พระราชทานคาถาพระราชทานพระนามเป็นภาษามคธ ซึ่งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ได้แปลความเอาไว้ว่า กุมารน้อยของเรานี้จงมีชื่อว่าสวัสดิโสพล ขอบุตรของเราผู้เกิดแต่เปี่ยมผู้มารดา จงบรรลุความเจริญ ขอบุตรนี้จงมีอายุยืน ไม่มีอุปทุกข์ มั่งคั่ง มีโภคทรัพย์มาก มีทรัพย์มาก มีความสุข เป็นเสรีภาพ มีอำนาจโดยลำพังตัว ขอพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์นี้ และเทพเจ้า เป็นต้นผู้รักษารัฐมณฑล จงอภิบาลกุมารน้อยของเรานั้น ในการทุกเมื่อ ขอบุตรของเรานั้น พึงเป็นผู้มีเดช มีกำลังมาก มีฤทธานุภาพใหญ่ มีปัญญา และปรีชาในประโยชน์อย่างใด พึงรักษาตระกูลให้สำเร็จประโยชน์อย่างนั้นเทิน และพระองค์เป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้ายที่ประสูติแต่สมเด็จพระปิยมาวดีโดยมีพระเชษฐาและพระเชษฐภคินีร่วมพระมารดาเดียวกันได้แก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุณาการอนันตนรชัยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีในรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีในรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีในรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิโสพลได้สิ้นพระชนม์ณเกาะปีนังเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อพระชันษาได้ เจ็ดสิบ ปี เนื่องจากทรงพระประชวรจากการตกรถยนต์เมื่อเสด็จเมืองอิโปและมีอาการเจ็บพระนาภีและเส้นพระโลหิตในพระเศียรแตกพระราชทานเพลิงพระศพณวัดปาตูลันจังหรือวัดปิ่นบางออนและได้ส่งพระอัฐิกลับสู่กรุงเทพทางรถไฟเพื่อประดิษฐานไว้ณวัดราชาธิวาสเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และสุดท้ายนี้เมื่อกรมพระสวัสดิวัตนวิศิษฎ์มีพระชนได้ ห้าสิบ แล้วก็ยังทรงดูหนุ่มแน่นกว่าพระชนมายุจริงๆแม้กระแสทานอันเชี่ยวกรากแห่งพระชนชีพของพระองค์ท่านได้สงบลงและไหลเอื่อยๆไปตามวิถีทางโดยในขณะนั้นไม่ได้ทรงงานในตำแหน่งใดๆอีกแล้วโดยกรมพระสวัสดิวัตน์ได้ประทับอยู่ใกล้พระราชวังพญาไทเป็นอันมากเพื่อจะเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันปีหลวงพระเชษฐภคินีเกือบทุกคืนและคนเดียวบนพื้นปฐพีนี้ที่ว่ากันว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสพลกรมพระสวัสดิวัตนวิศิษฎ์ต้นสายแห่งราชสกุลสวัสดิวัตน์ณอยุธยาจะทรงเกรงพระทัยก็มีแต่เพียงสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเชษฐภคินีพระองค์นี้เท่านั้นนั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์